คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการรีวิวเกมเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำ เอาละครับ คลิปนี้เราอยู่กันกับเกม Aquarista ครับ โดยเกมนี้นะครับเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นเกม Aquarista กันครับ โดยเกมนี้รันอยู่บน Wax Chain นะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับก็เข้ามาที่ Website aquarista.io ครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนไปที่ Atomic Hub ก่อนนะครับ ในการเริ่มเล่นเกมนี้นะครับเพื่อนๆจำเป็นต้องมีปลาอย่างน้อย 1 ตัวครับ ซึ่งปลานะครับก็สามารถซื้อได้ใน Atomic Hub ครับ โดยค้นหาคำว่า Aquarista Wax ครับ แล้วก็เลือกซื้อปลาได้เลย โดยเกมนี้นะครับผ่าน whitelist จากทาง Wax แล้วด้วยครับ ซึ่งปลาราคาต่ำสุดนะครับเป็นปลาทองนะครับราคาอยู่ที่ 5.9 Wax เองครับ แต่ถ้าหากใครต้องการ earn เหรียญเยอะๆนะครับจำเป็นต้องซื้อปลาที่มีระดับดาวที่สูงนะครับก็สามารถเลือกซื้อดูได้ครับ โดยอาจจะเป็นที่High Price ก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกระดับ Rarity ตรงนี้ครับ ก็ลองเลือกดูเป็น 5 ดาวแล้วกันครับ ราคาปลา 5 ดาวอยู่ที่ 2,000 WAX นะครับ ก็ถือว่าแพงมากๆครับ ใครที่มีกำลังทรัพย์เท่าไหร่ก็ลองเลือกปลาดูนะครับ ว่าเลือกเป็นระดับกี่ดาวดีครับหลังจากที่เราซื้อปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ภายใน ID เรานะครับมีปลาได้สูงสุด 20 ตัวครับ เพื่อนๆก็manage ดูนะครับว่าต้องการใช้ปลากี่ตัวหลังจากที่เราได้ปลาครบ 20 ตัวแล้วนะครับ หรือเพื่อนจะซื้อมาแค่ 5 ตัว 1 ตัวแบบผมก็ได้นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนกดที่ transfer ตรงนี้ครับ transfer ตรงนี้นะครับก็จะมีให้เราสามารถฝากหรือถอนได้ครับ มีทั้งเหรียญ Q10 นะครับคือเหรียญของตัวเกมนี้ ฝาก NFT นะครับหรือถอน NFT หรือว่าจะฝากในส่วนของแพ็ค Q10 ก็ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแพ็คเหรียญนะครับ ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ ส่วนวิธีการถอนนะครับจำเป็นต้องเปลี่ยนจากเหรียญสีเงินตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญ Q10 ก่อนก็กดตรงนี้ได้เลยครับ การถอนนะครับ อัตราการถอนอยู่ที่ 1 ต่อ 1 เลยครับ ดูจากตรงนี้ครับจำนวนการถอนสูงสุดในแต่ละวันนะครับ อยู่ที่2,500,000 เหรียญเลยนะครับ โอ้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมมีปลาตัวเดียวผมคิดว่าต่อวันผมน่าจะถอนไม่ถึงครับ <laughs> ถัดมาครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเหรียญจากสีเงินไปเป็นเหรียญ Q10 แล้วนะครับ ก็กด withdraw ตรงนี้ได้เลยครับ ซึ่งขั้นต่ำในการถอนนะครับอยู่ที่ 1,500 เหรียญ แปลว่านะครับเพื่อนๆจำเป็นต้องมี Q10 นะครับ 1,500 เหรียญจึงจะสามารถถอนออกจากเกมนี้ได้นะครับหลังจากนี้เพื่อนได้ NFT ปลามาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้กด deposit NFT ได้เลยครับ ก็ทำการฝากปลาเข้ามายังตัวเกมนะครับก็กดปลาในกระเป๋าของเพื่อนนะครับ แล้วก็กด confirm เข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อฝากปลาเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ผมได้ทำการฝากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาครับเรามาดูเมนูต่างๆกันดีกว่าครับ ในส่วนของอันแรกครับ Option อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงครับ แล้วก็เลข wallet ของเพื่อนครับ อันที่2นะครับ My Fish ตรงนี้นะครับ My Fish ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปลาของเพื่อนครับที่ทำการฝากเข้ามายังตัวเกมแล้วนะครับสำหรับผมฝากมาอยู่ 1 ตัวนะครับก็คือ Goldfish ครับ ก็ว่ายเวียนอยู่ตรงนี้ครับ ถัดมาครับตรง shop นะครับ ตรง shop จะมีในส่วนของหอยทากกับม้าน้ำครับ ซึ่งหอยทากนะครับผมคิดว่าจะเป็นในการช่วยเก็บเหรียญนะครับ ส่วนม้าน้ำตรงนี้นะครับจะคอยให้อาหารอัตโนมัติครับ เพื่อนๆต้องการความสะดวกสบายแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ ส่วนตรงอัน3ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของฉากครับเพื่อนๆสามารถกดดูได้ครับ แต่ในส่วนของฉากนะครับผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าบวก option อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ ถัดมาครับในส่วนของ feed นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการให้อาหารปลาครับ ก็สามารถกดที่ตัวปลาแล้วก็กดให้อาหารได้เลยครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการให้อาหารนะครับก็จะเป็นเหรียญ Q10 ครับ ก็สำหรับผมตอนนี้นะครับสามารถให้อาหารได้โดยการใช้ 6 Q10 นะครับ ก็กดให้ได้เลยครับ หรือเพื่อนนะครับจะรอให้มันลดไปเยอะๆก่อนแล้วค่อยกดให้ก็ได้นะครับ และก็ในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับทำฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสที่จะถูกเอเลี่ยนบุกโจมตีปลาครับ ถ้าหากปลาของเพื่อนตายหมดนะครับ เพื่อนๆจำเป็นต้องกดคำว่า reset ตรงนี้นะครับ กดชุบชีวิตปลาของเพื่อนนะครับ ซึ่งการชุบชีวิตปลานะครับก็ขึ้นอยู่กับระดับความหายากด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหากยิ่งหายากมากเท่าไหร่หรือระดับดาวสูงมากเท่าไหร่นะครับ จะใช้เหรียญ Q10 ในการชุบชีวิตค่อนข้างเยอะครับ ตอนนี้นะครับปลาของผมนะครับก็ต้องการกินอาหารอีก 5 ชั่วโมงนะครับ อีก 5 ชั่วโมงผมค่อยมากดให้อาหารก็ได้ครับ หรือจะกดให้อาหารเหมือนเมื่อสักครู่ที่ผมกดให้ดูก็ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถปล่อยตัวเกมไปเรื่อยๆได้นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญตกลงมาตรงพื้นเรื่อยๆครับ ซึ่งในแต่ละครั้งนะครับ เราจำเป็นต้องกดเก็บเหรียญด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากปล่อยไว้นาน เหรียญก็จะหายไปครับ แนะนำว่าควรเก็บเรื่อยๆนะครับ หรือถ้าใครไม่ว่างนะครับ ก็สามารถใช้ Bot ได้ครับ ซึ่ง Bot นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถลองไปติดต่อสอบถามเจ้าของ Bot ได้ครับ ก็เพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเหรียญที่ตกลงมานะครับมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถดูได้ในหน้าต่างหน้า Website นะครับ เราจะเห็นว่าเหรียญที่ตกลงมานะครับนี่นะครับก็จะเป็นเหรียญตกมาตรงพื้นนะครับ เราก็ใช้เมาส์กดคลิกเก็บได้เลยครับ ซึ่งในอนาคตเกม Aquarista นะครับผมคิดว่าจะมีโหมด PVP เพิ่มเข้ามาแล้วก็มีโหมดอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่าใน Discord นะครับปริมาณผู้คนสนใจค่อนข้างเยอะมากๆครับ ใครที่กำลังสนใจเกมเลี้ยงปลานะครับเพื่อรำลึกถึงความหลังนะครับก็สามารถลองเล่นเกม Aquarista ได้ครับ ซึ่ง NFT เกมนี้ค่อนข้างไม่แพงนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกี่ยวกับเกม NFT และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ